สวัสดีครับผู้วิ่งกุ้งคอสเกมเมอร์นะฮะ แล้วก็นี้ก็ โอ้ยแล้วก็มาอยู่ที่ โร นะฮะสวัสดีกันด้วยนะฮะ กับผู้วิ่งกุ้งคอสเกมเมอร์แล้วก็มาอยู่ที่บ้านของผมแล้วได้ทำการทำฟาร์มต้นไม้ที่ตกปลา แต่เราขี้เกียจปลูกต้นไม้มันโตมันปลูกไม่ไหวเนี่ยมาตกปลาชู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 นะฮะ นะฮะโอเค โอเคตัดไม้ก่อนนะขี้เกียจตัดโคตรเลย นะฮะเรา นะ เราก็ทำทางเข้าใหม่นะฮะ และ ผมก็มานั่งสร้างไอ้นี่อยู่30 นาที อ๋อสร้างข้างล่างข้างบน30 นาทีเอ๊ะน่าจะประมาณ1 ชั่วโมงนะฮะ เนี่ย ฮะ นี่ใกล้เที่ยงวันแล้วนะฮะ เพราะเราใช้ นาฬิกานะฮะเพิ่งครับเป็นวันนี้ นะฮะ นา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  นา นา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  ค่ะแม่ถ่ายคลิปอยู่ And a bird in the hall of fame, yeah นะฮะนี่ก็คือ episode 7ของเรานะฮะ เราได้ทำการเจอเมืองร้างแล้ว นะ วันนี้เราจะไปบุกเมืองร้างกัน ลุยเพิ่มเขาไม่ลุยฮะจะไปเดินเล่นเฉยๆแต่คลิปชัวร์บุกเมืองร้างแล้วฮะ นะฮะเราก็ได้เจอเมืองร้างแล้วอ้อติด <laughs> นะทางนี้ตามมาเลย ฮะแล้วก็ผมชอบมาเลยทางนี้นะผมเจอแล้วบนนู้น คนต้องรีบไปก่อนที่จะโดนสเกลยิงได้ฮะ อ๋อนักเงาว่ามันโดนโอ้ยสัตว์ เฮ้ยผมไม่รู้หรอกไม่อยากเสกด้วยโอ้โห กลับก่อน ลงไปข้ามมันเลยตายไปตายไปโอ้ นะฮะ กลับไปเอาลูกดอกกัน <laughs> นะฮะ อ๋อวันนี้ยังไม่ได้ลุยเหมืองร้างนะฮะ วันนี้ ขุดถ้ำหาเพชรเพิ่มเติมนะฮะ เราได้เจอเพชรเพิ่มหนึ่งอันนะฮะ ทางกลับอ๋อทางนี้ จะเที่ยงละ นะฮะ เดี๋ยวเพิ่งไปฆ่าสเกลในกับดักนะ มาที่ไหนอะ จำไม่ได้ เอาของเก็บกันละกัน นะฮะ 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 ออกไม่ได้ ออกได้แล้วโคตรจะ ออกหัวชน นะฮะเท่านี้ก็ไม่ค่อยสบายนะ แล้วต้องพูดแบบนี้นะพูดหนึ่งมันคัดจมูกนะฮะ นะครับพูดดีๆเถอะพอ แล้ว ผมไม่อยากกากนะ ทุกทีผมเป็นคนกาก ผมชอบเล่นเนี่ยพีทฟูลตลอดวันนี้เราจะไม่กากแล้ว วันนี้เราจะมาเก่งกันนะโอ้วันนี้ซอมบี้ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย นัดเดียวลอยหายไปเลย ผมเสียวตกนะ เลยต้องรีบขึ้นหน่อย เฮ้ยเราจะยังไม่ไปนี่ไง เราจะไปขุดแถวๆนี้กันก่อน จะไปหาริวเอ้ยจะไปหาถ้ำนะ เปล่าไม่ได้ไปหาถ้ำ ทางลงไหนนะ นะฮะเดี๋ยวเราจะไป ผมต้องรีบทำมันในคีเปอร์มันจะมาระเบิดผมทิ้ง นะฮะ จะหาเพชรกัน โอ้เจอ redstone อ๋อลองทำขุดเหมืองหาแร่เพิ่มเติม นะฮะ เราจะไม่ ยังไม่ได้หาเพชรนะฮะ พอดีเมื่อกี้จะไปโปรโมทเซิร์ฟเพื่อนเพื่อนถ่ายคลิปอยู่เกือบโดนแบนแล้วอ๋อ นะฮะ
เขาไม่อยากดูแล้วว่าตัว
โอเค
เขาจะดูตัว ตัวก็ดูคอมพิวเตอร์ไปที่ตัว ตัวมีคอมของเพื่อนในตัว
นะฮะ ขุดมันต่อ โอเคเอ้ย ดาบนะเอาไปฟันกิ่งไม้ฆ่า monster เล่นนี่เดี๋ยวจะแตกกันแล้วเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่าคนเราจะบ้านักร้องนะ ใครก็ไม่รู้ร้องเพลงให้เราฟังบ้าจังเลย
นะฮะ
พ่อแม่หาข้าวให้กินทุกวันไม่เห็นบ้ามั้งเลย ฮะพอ
นะขีไอ้มืด
รำคาญมันอย่างเงี้ย
คือคนเห็นแบบจอใหญ่ก็สว่างนะแต่ผมดูมันมืดนะฮะ
ร้องเพลงให้ฟังมาเด็กๆไงกล่อมนอนอยู่อ่ะ
โอเค
นี่ใครก็ไม่รู้ข้าวก็ไม่หาให้เรากินแถมยังเอาเงินเราไปอีกอ่ะ ไปตามเป็นตังเลย
ผมเล่นจอเล็กแล้วเลสโตนอยู่มันมืด ไอ้ลายสีแดงๆมันขยับนะฮะ
พ่อแม่เช็คขี้เช็คเยี่ยวให้ไม่เห็นตาม บ้านนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่บ้านเล็กนะ ผมไม่ได้คือ พ่อเหรอ ถอยห่างๆนอนอย่างเดียวพ่อ
คนต่อ
เฮ้ยเฮ้ยหนังใหม่เว้ยเฮ้ยหนังใหม่เว้ย
โปรเชกับเลวินพอดี
หนังใหม่กับดาราเก่าเว้ย นี่ดาราคนนี้เป็น
ฮะเดี๋ยวขดทางนี้ อ้อ <laughs> อะไรเนี่ย มาจากไหน Mister Creeper เละ ตกบึ้ม
อยากคุยด้วยวันนี้
หวัดดีหวัดดี Mister Creeper
บอกเค็มใช่ไหม
Mister Creeper คุณระเบิดแรงเกินไปปะเนี่ยลาวาลึกถึง
กินไม่ได้ใช่ไหม
bedrock อะไรเนี่ยนะ อุ้ย อุ้ย เสียว นะฮะเดี๋ยวนี้ โอ้ย โอ้ยผมเผาทองไม่เจอแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8โอเค8โอ้8อีกแล้วเจอ8นี่ก็เจออีก8ฮ่า นะฮะ จะต้องขุดไปค่ะดูมองข้างหลังไปเดี๋ยว creeper จะมาระเบิดเราทิ้งนะ นะฮะผม โอเค
วันนี้วันศุกร์นะคะ special
ทางนี้ผมเคยมานี่ อ๋อ
ผู้ชายไม่เคยทำให้ผู้หญิง
นะทางนี้เราเคยมากันแล้ว เดี๋ยวไปหา อะไรเพิ่มเติมหน่อย นะฮะ ที่คุณจะแตกแล้วแหละกลับบ้านดีกว่า โอ้ยใครตบ ฉันมันลงมาจากข้างบน เนี่ยกลับบ้านกันดีกว่า
คนที่เรียนระดับทั่วไป
ที่คุณจะแตกแล้ว
ก็มาเป็นพนักงานทั่วไป
นะครับ กลับบ้านก่อน บนบ้านไม่ค่อยมีอะไรทอดระปักเพิ่มแล้ว นะฮะ ไม่ต้องกลัว monster หรอก ปูนวิ่งไปแล้ววิ่ง โอ้โห Unbreaking 4เนี่ยนะแป๊บเดียวพัง เปล่าหรอก ใช้มา1 อาทิตย์แล้ว
ก็ไม่บอกเลยว่าทำงาน บอกให้ทำไนท์ชิฟต่อไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวมีงาน เออ
ไปนอนก่อน
เหมือนที่แม่บอกที่เราเรียนปานกลางมาแล้วก็ทำงานทั่วๆไป เน่าเหรอ
เย้
ไม่รู้ไปไหน เดี๋ยวจะถามให้
ได้เวลาล่า creeper <laughs> นะฮะนี่ เราเซตออฟไว้สมุดเลย ขี้เกียจฟังเสียงถ้ำ <sighs> นะฮะ นะ โอเคกลับบ้านก่อน ของจะพังแล้วแหละ ชุดไม่พังอ่ะดาบจะพังแหละ อ๋อเรามี fishing rod อยู่ นี่ถ้าเกิดเราปาอย่างนี้มันจะไม่ลดนะ เวลามันชนพื้นปุ๊บมันจะลดปั๊บ โอเค ทำเยอะมาก ยังไม่ตกกว่า ขี่ไม้ นี่ได้มาจัดการไปเลยนี่ไง เฮ้ยแอปเปิลทอง นี่เราก็ต้อง ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะ บ๊ายบาย